โปรเจกต์ แปด ทีม สิบสอง Literature Review Project ศึกษารูปแบบและวิธีการปรับปรุงแผนงานโครงการ แนวคิดทฤษฎี เจ้าของแนวคิด กรอบแนวคิดการวิจัย แนวคิดและโมเดลซิมในการประเมินของ สตัฟเฟิร์ด บีม ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สตัฟเฟิร์ด บีม และคณะได้เขียนหนังสือทางทางการประเมินออกมาหนึ่งเล่ม ชื่อ Education Evaluation and Decision Making หนังสือเล่มนี้ได้เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางในวงการศึกษาของไทย เพราะได้ให้แนวคิดและวิธีการทางการวัดและการประเมินผลการศึกษาได้อย่างน่าสนใจและทันสมัยด้วย รูปแบบการประเมินแบบซิป เป็นการประเมินภาพรวมของโครงการ ตั้งแต่บริบทปัจจัยป้อน กระบวนการ และผลผลิต Content Input Process และ Product โดยจะใช้วิธีการสร้างเกณฑ์และประสิทธิภาพของโครงการ ทั้งภาพรวมหรือรายปัจจัยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งพออธิบายได้ดังนี้ การประเมินด้านบริบท เป็นการศึกษาปัจจัยพื้นฐานที่นำไปสู่การพัฒนาเป้าหมายของโครงการ ได้แก่บริบทของสภาพแวดล้อม นโยบาย วิสัยทัศน์ ปัญหาแหล่งทุน สภาพความผันผวนทางด้านสังคม เศรษฐกิจ และการเมือง การประเมินปัจจัยป้อน เพื่อค้นหาประสิทธิภาพขององค์ประกอบที่นำมาเป็นปัจจัยป้อน ซึ่งในด้านการท่องเที่ยวอาจจะจำแนกเป็นบุคคล สิ่งอำนวยความสะดวก เครื่องมือ อุปกรณ์ ครุภัณฑ์ ศักยภาพการบริหารงาน ซึ่งแต่ละปัจจัยก็จะจำแนกย่อยออกไปอีก เช่น บุคคล อาจพิจารณาเป็นเพศ อายุ มีสถานภาพทางสังคมและเศรษฐกิจ เป็นต้น การประเมินกระบวนการ เป็นการศึกษาต่อจากการประเมินบริบทและปัจจัยป้อน ว่ากระบวนการเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เป็นการศึกษาค้นคว้าข้อบกพร่อง จุดอ่อนหรือจุดแข็งของกระบวนการ บริหารจัดการว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใด การประเมินผลิตผล เป็นการตรวจสอบประสิทธิภาพของโครงการ โดยเฉพาะความสอดคล้องระหว่างวัตถุประสงค์กับผลลัพธ์ที่ได้แล้วนำเกณฑ์ที่กำหนดไว้ไปตัดสิน แนวความคิดและแบบจำลองของ อาร์ ดับเบิลยู Tyler อาร์ ดับเบิลยู Tyler เป็นนักประเมินรุ่นแรก ๆ ในปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ และเป็นผู้ที่เริ่มต้นบุกเบิกแนวความคิดที่เกี่ยวกับการประเมินโครงการ เขามีความเห็นว่า การประเมินคือการเปรียบเทียบพฤติกรรมเฉพาะอย่าง performance กับจุดมุ่งหมายเชิงพฤติกรรมที่วางไว้ ซึ่งต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ได้มีรูปแบบมาใช้เป็นกระบวนการตัดสินการบรรลุวัตถุประสงค์ของสิ่งที่ทำการประเมิน เรียกว่า Triple พี เอส Model ศึกษาปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน ตามแผนโครงงานทั้งปัจจัยภายในและภายนอก แนวคิดหลักการ เจ้าของแนวคิด กรอบแนวคิดการวิจัย แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับปัญหาและอุปสรรค สุนันเหล่านั้นได้กล่าวว่า ลักษณะที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาองค์การที่ทำให้เกิดปัญหานั้นมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นจากองค์การ สอง ปัญหาที่เกิดขึ้นจากฝ่ายบริหารระดับสูง สาม ปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้นำการเปลี่ยนแปลงหรือที่ปรึกษาองค์การ ทิพย์และคณะได้กล่าวว่า ปัญหาในการดำเนินการโครงการหรือสิ่งที่ประชาชนหรือองค์กร ที่เกี่ยวข้องประสบอยู่นั้นเสมอ แบ่งได้ สาม กลุ่มใหญ่ ๆ คือ หนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่กับผู้ดำเนินการ สอง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมในการดำเนินงาน สาม ปัญหาที่เกี่ยวกับการบริหารและการจัดการ ศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ แนวคิดหลักการ เจ้าของแนวคิด กรอบแนวคิดการวิจัย แนวคิดปัจจัยความสำเร็จ คริสติน วี บูเลต แอนด์ จอห์น เอฟ ล็อกอาร์ต หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กล่าวว่า ปัจจัยแห่งความสำเร็จคือปัจจัยที่สำคัญ ยิ่งที่ต้องยิ่งต้องทำให้ใหม่หรือให้เกิดขึ้น เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุผลสำเร็จได้ จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่องค์กรธุรกิจต้องมั่นใจว่าได้ดำเนินการมาถูกต้องและเหมาะสมแล้ว เพื่อให้องค์กรธุรกิจประสบความสำเร็จ และเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย องค์ประกอบของปัจจัยแห่งความสำเร็จมีดังนี้ หนึ่ง องค์ประกอบภายนอกองค์กร สอง องค์ประกอบภายในองค์กร สาม องค์ประกอบด้านเทคโนโลยี สี่ องค์ประกอบด้านการเงิน เอ็ดเวิร์ด เจ โบรเชอร์ กล่าวว่า ปัจจัยความสำเร็จคือปัจจัยที่เป็นตัววัดผลการดำเนินการในแต่ละด้านของบริษัทที่มีความสำคัญในด้านการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน และส่งผลให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ โดยมองหาปัจจัยจากแหล่งข้อมูลภายในเฉพาะของแต่องค์กรธุรกิจ ซึ่งได้แก่ ด้านการจัดการ ด้านการวิจัยและพัฒนา ด้านการผลิต ด้านการตลาด เป็นต้น ภัคผจญ วัฒนศิลป์ และพสุเดชฤทธิ์ กล่าวว่า ปัจจัยความสำเร็จเป็นปัจจัยหลักที่ใช้กำหนดความสำเร็จทั้งด้านการเงินและการแข่งขันในแต่ละอุตสาหกรรม โดยส่วนใหญ่แล้วจะพิจารณาจากการวิเคราะห์ปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกองค์กร การวิเคราะห์ปัจจัยภายในองค์กรสามารถใช้การวิเคราะห์ตามสายงาน